ครับสวัสดีครับลูกค้าชุดตรงนี้มันยาวแค่เมตรยี่สิบนะครับเนี่ยชุดนี้ยาวเมตรยี่สิบ เกือบร้อยทั้งร้อยนะครับเขาจะไปแปลงประยุกต์ตัวเป็นท่อนอลูมิเนียมรูปพรรณอย่างนี้นะครับเป็นงานกระจกปีเนียมอย่างนี้นี่แหละนะครับอ่ะทั่วๆไปเลยนะครับแล้วก็ ผมให้น้องเขาตัดแล้วก็ทำการอุด ปลายให้แล้วนะครับยิงซิลิโคนให้อย่างดีนะโอเคชุดใบเนี้ยมันยาวอยู่ประมาณเมตรแปดสิบนะครับพร้อมยิงชุดน็อตตับเกลียวนะครับตับเกลียวลงไปตรงนี้ก็จะอยู่ท่อนหนึ่งประมาณเกือบสี่ร้อยบาทแต่ว่าผมถ้าลูกค้าสนใจอย่างเงี้ยอันเนี้ยอยู่ที่สามร้อยนะครับตัว volume ที่เร่งนะครับใช้ตัวรุ่นนี้ก็พออันนี้เร่งระดับการสั่นสะเทือนได้นะครับมันเหมาะกับการแบบ manual นะครับกับหน้างานของลูกค้านั่นเองนะครับผมพยายามชาร์จแบตให้อยู่นะนะครับถ้าถ้ามันเต็มมันจะขึ้นไฟสีเขียวนะครับผมจะติดเผื่อไปก้อนหนึ่งนะครับมันเป็นกระเป๋าแบบคาดเอวนะครับเรามี trick เทคนิคดีๆนะครับในกลุ่มของเครื่องปาดปูนติดแบตเตอรี่นะครับซึ่งสะดวกพกพามากๆครับโดยเอาอลูมิเนียมรูปพรรณมาทำแบบนี้เลยอันนี้เป็นอลูมิเนียมรูปพรรณเดี๋ยวเนี่ยไซส์ให้เห็นเลยนะครับในติดกล่องมาเนี่ยมันจะกว้างอยู่ประมาณสาม สามนิ้วนะครับแต่อันนี้เป็นหน้ากว้างสี่นิ้วนะครับหนาประมาณหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ มาตัดเกลียวนะครับเพื่อที่จะยึดฐานมอเตอร์ซึ่งงานนี้เพื่อนๆดูแล้วจะงงเฮ้ยทำไมมันไม่อยู่ตรงกลางวะเพราะว่าไอ้ตัวนี้นะลูกค้าเอาไปใช้นะครับก็คือเอาไปใช้ในการซ่อมผิวบำรุงของการหลังจากการซ่อมวางท่อเสร็จเรียบร้อยพอวางท่อเสร็จปั๊บคานปาดที่จะปาดปูนของเขาเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะต้องยืนด้านข้างดังนั้นอยากยืนจับด้ามได้นะครับแล้วก็หิ้วปูนได้แล้วก็ปาดแบบปื๊ดสั่นสะเทือนไปเลยโดยการที่เราไม่ต้องไปยืนทางขาค่อมแบบนะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยก็สามารถยืนด้านข้างแบบได้เลยนะครับคราวนี้มาดูก้อนแบตเลิกงานพักเที่ยงลูกน้องดึงแจ็คอย่างนี้ออกครับปึ้ง แล้วก็ วางนี้ออกแล้วก็ไปเด็ดตัวครับแล้วก็สายกระเป๋าคาดเอวนะครับแบตเตอรี่ก้อนโตๆอย่างนี้เลยแล้วก็อันนี้ที่เสียบอะแดปเตอร์เสียบชาร์จรูนี้ได้เลยพักเที่ยงกินข้าวใช้งานได้ตามปกตินะครับเริ่มงานบ่ายโมงมาอ่ะมาเสียบปุ๊บ เสียบเข้าแจ็คเดิมใช้งานได้ต่อครับแบตก้อนเดียวทำงานได้ยาวได้นานนะครับวางแผนเรื่องการชาร์จดีๆก็ใช้ได้งานอย่าเพิ่งซื้อเพิ่มแต่ว่าถ้าซื้อเพิ่มร้านมีขายไหมมีครับชุดหนึ่งแค่เก้าร้อยแปดสิบบาทสำหรับลูกค้าเก่าเราใครลูกค้าใหม่ที่เข้ามาที่ไม่ได้ซื้อตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไอตัวนี้พันกว่าบาทนะเกือบ สองพัน นะชุดนี้ได้ทั้งกระเป๋าได้ที่อะแดปเตอร์ได้ทั้งตัวก้อนแบตนะครับได้กระเป๋าด้วยครบสามรายการพร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เรื่องราวดีๆอย่างนี้แบ่งปันนะครับที่บ้าน เอ็น บี เครื่องมือช่างนะครับโอเคสวัสดีครับ